วิธี <laughs> กันว่าวิธีการเลือกหอยเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
หอยอ้าว่างไว้นี่ค่ะ จะมีกุกใหญ่จัดการค่ะ นี่คืออ้า การเช็คหอยคันบ้านเราบ่ต้องเช็คค่ะ ยัดใส่หมดเลย หอยแมงภู่ตัวนี้ว่างได้เลยบ่ตาย ถ้าหอยอ้าคือตายนะคะคันมันอ้าจั่งซี้มันต้องเฮ็ดจั่งซี้หุบ อาเดลิวเนาะ
ค่ะ หลังจากกลับมาจากโรงแรมแล้ว เพชรกับเพื่อนก็พากันย่างลงไปทะเลเด้อค่ะ ส่วนผู้ชายไปเตรียมอาหารรอค่ะ มาเบิ่งทะเลตอนนี้ดอกหอมหลายหลายค่ะ มาช้าไปหน่อยค่ะ เลยบ่ได้เก็บหอมมาคั้นส้มเนาะค่ะ ได้เก็บมาบางส่วนเพื่อสิเอามาใส่กับหอยแมลงภู่ค่ะ สามีกับเพื่อนผู้ชายเพิ่นพากันเฮ็ดอาหารรอค่ะ วิวบรรยากาศนึกว่ามันจะหนาวค่ะ บ่หนาวค่ะ ลมแรงก็จริง แต่ว่ายังมีความร้อนอยู่ค่ะ ก็อากาศก็พอดีค่ะ ล่ะค่ะ ก็มาเดินเล่นพูดคุยกับหมู่ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปกินข้าวเนาะค่ะเนาะ
ขึ้นมาจากทะเลค่ะ ได้หอมมา เมื่อยเด้อบัดนี้ ตอนลงหาวตอนขึ้นข้านเอาค่ะ โอ้เหนื่อยจนปากเขียวก็เรียก ที่ลิมอน
Jeg vet ikke, sitter
ตรงกุกกุกกุกนี่คือกุ๊กนอร์เวย์ เวลาเขา
Jeg har ikke sett på noe.
หั่นผักเขาจะหั่นจั่งซี้นะคะ ส่วนผู้หญิงไม่ต้องห่วง รอกิน
Nei, vi kommer tilbake 15 eller noe sånt.
วิธี กันว่าวิธีการเลือกหอยเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
หอยอ้าว่างไว้นี่ค่ะ จะมีกุกใหญ่จัดการค่ะ นี่คืออ้า การเช็คหอยคันบ้านเราบ่ต้องเช็คค่ะ ยัดใส่หมดเลย หอยแมงภู่ตัวนี้ว่างได้เลยบ่ตาย ถ้าหอยอ้าคือตายนะคะคันมันอ้าจั่งซี้มันต้องเฮ็ดจั่งซี้หุบอาเดลิวเนาะ
Ja, den er i orden. Men den her for eksempel lukker seg jo ikke.
Så hvordan gjør man det?
Da ligger den der. Utakknemlige beist.
กบใหญ่นะคะกบใหญ่ Er du gæren, eller er det? ต้องใส่เบียร์ด้วยค่ะ นี่คือการเฮ็ดหอย
Vi får det må du sette Kjenn på det. Jo, bare kjenn på det.
อันลีแก Nei, har ikke. ตัวนี้ย่างเสร็จแล้วนะครับ นี่คือ supercook เรมี่ ที่นี่เขาก็ supercook
Jeg liker superkokk. Jeg hørte det sa jeg. Men det skal jeg sikkert ha noe helt med meg.
อะไร
Tallerken eller noe for å legge det på.
Hvorfor ikke si ifra?
ค่ะในที่สุดอาหารก็เรียบร้อยเนาะค่ะ สามีของเพชรก็กินปิ้งย่างค่ะ ส่วนเพชรกับหมู่ก็กินซุปหอยแมลงภู่ค่ะ
นอนเพิ่งตื่นค่ะ กินแล้วนอนเพิ่งตื่น ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ
Ja, men det praten er så liten.
ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง อุ้ย
Men er det
ว่า
én pose? Hvor er søpla hen?
Her.
Søpla, ja, for jeg skal ha den her i bilen og den i Da holder jeg den ut av vinduet til
William, har du låsa der? Hva med boden der, pappa? Har du låsa boden der borte?
ค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าเพชรสิพาไปเฮ็ดหยังค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังค่ะ สู้กันต่อไปในวันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ